Bath bomb วู้ ฮ่ออ๋อมันเป็นน้ำอยู่ข้างในเนาะ เพราะงั้นเวลาเจอ bath bomb มันก็จะมีฟองของ bath bomb โผล่ออกมาอุ้ยตะข่าย คือ work มาก อาจจะเหมือนเกล็ดงูนิดนึง แต่ว่าผมชอบนะ feeling ตะข่ายเนี่ยอุ้ย มันดูยังไงมันก็เพลิน สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ TikTok มีคลิปวิดีโอมากมายให้เราดูนะครับ แล้วมันก็จะมี category ของมันใช่ไหม คือมันบอกได้ว่ายอดวิวประมาณเท่าไหร่ วันนี้เรามียอดวิวระดับ top top ของวิดีโอที่เป็นสไลม์ซึ่งผมก็อยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่เขาดูอะไรกันในสไลม์วะไปดูครับผม เขาบอกว่าอยากรู้มันจะเกาะเป็นผังผืดได้เท่าไหร่ ก็คือเอาสไลม์มาใส่ในไอ้เม็ดเม็ดแบบนี้เหมือนจะเป็นเม็ดโฟมปะ อ่ะฮะ อ๋อ มันเกาะกันแปลกๆนะ <laughs> เออคุ้นๆเหมือนสาคูเบาๆ มันก็จะมีความแข็งขึ้นใช่ไหมเพราะสไลม์มันทำจากกาวก็เกาะหนึบ มีน้ำมงน้ำมันอะไรเงี้ยทำไม่ให้ติดมือนะครับเพราะว่ามันน่าจะเก็บได้เยอะอยู่แล้วก็จะแข็ง หลังจากนั้นก็เล่นไม่ได้แค่นั้นครับ เหมือนผ้าขนหนู <laughs> ทำไปทำมาเป็นผ้าขนหนูได้เลย อืม แข็งแกร่งเขาเรียกเสริมไฟเบอร์ทำให้มันแข็งแรงขึ้น แคปชั่นก็บอกว่า Venom เป็นสีเขียวแบบนี้ ผมนึกถึงโจ๊กเกอร์มากกว่าสีเขียว อ่าเขาเรียกสีอะไรอ่ะ มันกันน้ำเบาๆนะครับ แต่พอผสมกันปุ๊บสวยเลย แฟนตาซีเหมือนอยู่นอกโลก เล่นสไลม์ยังไงให้ดูเป็นเล่นไข่เอเลี่ยนนะนะ <laughs> ดึงสไลม์ออก นี่น่าจะเป็นร้านขายสไลม์นะ อ๋อ มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ผมนึกถึงสมัยเด็กๆวัยรุ่นชอบมีหมอประจำหมู่บ้านมาบอกว่าเนี่ยนะถุงยางน้องๆ น้องๆลองเอาไปดูแล้วเพื่อนก็จะเอามาเล่นกัน แล้วมันก็จะพองๆ <laughs> เหมือนหินปูนเนาะเป็นก้อนๆอ่ะ ใส่โฟม อ๋อนี่คือสอนวิธีทำเลยเหรอ ง่ายขนาดนี้เหรอ วู้สะอาดด้วย มันดีมากตรงที่แบบมันเก็บคราบหมดเลยนะครับ สิ่งที่ควรระวังที่สุดหลังจากคลิปนี้คือแม่ <laughs> มองหลังระแวงให้ดี แม่อาจจะด่าได้ อืม อืม เหมือนฟองเต้าหู้ ฮ่อ มันนิ่มมาก อันนี้จิ้มไปดิ คุณมีความสามารถป้องกันน้ำติดมือหรือเปล่า <laughs> เนี่ยจะเป็นคนที่มีพลังพิเศษก็ได้นะครับ งงว่ะ เอาช็อกมาละลายน้ำขูดขูดเขาจะใช้เป็นสีใช่ไหม ใส่นม เฮ้ยทุกคนอย่าทำตาม มีโฟม ใช่เลย โดนแม่ตีแน่นอน แล้วก็เดรนออก อ้าว เพื่อ <laughs> นึกว่าจะทำสไลม์ซะอีก เอาสิบวิของผมคืนมา น่าจะเป็นเม็ดโฟมครับ สีม่วง แล้วก็สไลม์มาแปะ นี่ไง เอามาคลุกๆกัน เอาไปทอดต่อ สาคู <laughs> ขนมสาคูใช่ไหม ทำไมหิวอ่ะ อ่างล้างปลา แล้วก็มาเล่นจากใต้น้ำ โอ้โห สลามแบบ advance ว่ะ มันก็จะละลายใช่ไหมอ่ะมันเริ่มเป็นขุยๆแล้ว อิ๊ว ฟองเริ่มตีขึ้นมานะครับ เพราะมันมีส่วนผสมของแชมพู เหมือนซักผ้าเลยอะ เรียบร้อย เฮ้ย ถ้ามันอุ้มน่ะ เฮ้ย ใช่หรอ ผมว่าไม่น่าใช่เกิน มันต้องมีความเข้มข้นสูงมากนะ ผมคิดว่าเขาเอาน้ำออก แล้วหลังจากนั้นก็เอามาใส่อีกเซตหนึ่งนะ <laughs> ตัดต่อครับคลิปนี้ รวม cosmetic สีชมพู อ่า glitter อู้ น่ากิน กินได้ไหม อืม วาด วาด <laughs> แล้วเขาดูอะไรกันวะเนี่ย อ่า กากเพชร แล้วก็ อู้ อันนี้ฟินนะ เอาทุกอย่างมาใส่ เก็ตๆนะ เออ มันต้องผสมหลายๆอย่างใช่ไหม มันถึงจะฟิน ผมไปอ่านคอมเมนต์มา ทุกคนก็บอกว่า เออ มันต้องผสมอ่ะ มันจะฟิน แต่ผมก็คิดว่าตัวเองก็คงเข้าไม่ถึงนะครับ <laughs> หู อะ กรึบ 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 โอ้ อู้ ตัดอีก มันเป็นความรู้สึกแปลกๆ แต่มันดีนะ <laughs> เหมือนเดิมเลย ไอตัวนี้ที่มีสีเยอะๆ เข้มมาก ติดมือสุดๆ เทน้ำใส่ลงไป ให้มันพร้อมผสมกับสลาม หลังจากนั้นก็นวด จนมันหลุดออกจากมือทั้งหมด แล้วก็ได้สีแบบนี้ หนังเอเลี่ยนชัดๆ สลามสองสี อู้ ชมพูสวยมากเลย แบบพาสเทล พาสเทล ดึงขึ้นมา แล้วมันจะเป็นฟอง ผมไม่ค่อยชอบฟองตรงนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าฟองเยอะๆ แบบเป็นลูกใหญ่ๆ อันนั้นก็อาจจะชอบก็ได้ <laughs> เหมือนทะเลาะกับตัวเองยังไงก็ไม่รู้ โอ้ เอารูปปากมาวาง แล้วเป็นยังไง ใส่ผง อ้อ ต้องดึงขึ้นนะครับ แบบเนี้ย น่ากลัว เหมือนจะโดนกลืนกินเข้าไปเลย เรียบร้อยครับผม ฟึบ หมด อร่อย นี่คืออะไร สลาม สลามกับลูกบอล อ๋อ นึกถึงขนมไข่หงไข่ห่าน <laughs> สีรุ้งสวยมาก ว้าว Amazing จิ้มสีเขียว ป้ายมือ และจุ่มลงสลาม มาดูซิว่าสลามจะเปลี่ยนสีและมือจะหายเขียวไหม สลามมันละเอียดไปป่ะพี่ โอ้ มันนิ่มเกิน อู้ หายเลยว่ะ ไม่มีแล้วนะครับ สลามใส กลายเป็นสลามเมือกเขียว ทุเรศทุรัง Bath bomb วู้ ฮ่ออ๋อมันเป็นน้ำอยู่ข้างในเนาะ เพราะงั้นเวลาเจอ bath bomb มันก็จะมีฟองของ bath bomb โผล่ออกมา เผื่อใครไม่เคยใช้นะครับ คือเวลาโยนลงน้ำเนี่ยโหน้ำเนี่ยกระจุยเป็นผงฟู่เลยนะ เฮ้ยนี่ดี โอ้ แต่จะเป็นยังไงถ้าเกิดเราปล่อยจนมันหมดเวลา ฮะ อะ โอ้ย ไม่ติดเว้ย เฮ้ย มันเหมือนน้ำมากทุกคน แต่ไม่ติด แม้กระทั่งเสื้อที่เป็นขนๆเนี่ยนะ ไม่มีการยึดติดเลย อย่างนี้ก็แปลว่าใส่ถุงเท้าแล้วเหยียบลงมาเนี่ยก็จะไม่ติดใช่ไหมอ่า ผงสายรุ้งเหมือนเป็นโฟมนะครับ เอาสลามลงมาเทใส่ น่าจะผสมกันได้อยู่ ผมคิดว่า ยับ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  นึกถึงวิปครีมมันไม่ใช่นะทุกคน <laughs> สีพาสเทลสวยงาม โอ้ อันนี้มีเสียง ไอ้ผงกรอบๆด้านบนนี่คืออะไร แต่ข้างในเป็นสีนี้เฉย อุ้ยเหมือนดินโคลนเลยเนาะ ก็กรอบความรู้สึกเหมือนอะไรวะ ผมนึกไม่ออก มันคุ้นๆมาก ไอ้กรอบๆแบบเนี้ย ใครนึกออกช่วยบอกผมหน่อย เทสลาม โอ้ เออเออ เออ เออ คือมันคือสลามแหละ แต่มันไม่ได้อยู่ในที่ที่มันควรอยู่ไง ผมเลยไม่คิดถึงสลามนะครับ ผมคิดถึงอย่างอื่น กดซ่วมแล้วไหลลงไปเลย อย่าไปหาทำนะครับ โอ้ เหมือนรังต่อรังแตนรังผึ้ง ตัดออกได้ คล้ายๆเกล็ดมังกร เอาแต่ข้างในกลายเป็นสีแบบเหมือนเฉาก๊วยนะ ข้างบนเป็นสีทองก็จริง แปลกมาก อุ้ยตะข่าย คือ work มาก อาจจะเหมือนเกล็ดงูนิดนึง แต่ว่าผมชอบนะ feeling ตะข่ายเนี่ย อุ้ย มันดูยังไงมันก็เพลิน ผมเข้าใจแล้ว ยอดวิวกว่า สองสาม พันล้านเนี่ย มันได้มาจากแบบนี้นี่เอง โอ้ อย่างกับโซนิกเจ้าแม่สายฟ้า นั่นแหละครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าคุณเข้าถึงหรือเปล่า แต่มันดูแล้วมันฟินจริงๆ ดูไปได้เรื่อยๆ สำหรับใครที่นอนหลับแล้วอย่าลืมตื่นมากดไลค์ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิม บ๊ายบายนะครับ